สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ MAXSERO GAMEMR นะครับ ว่าวันนี้จะมาสอนแต่ง skin นะ นี่เป็นเวลา 1:40 แล้วเนี่ย กดเว้นหมดแล้วกัน มา แป๊บเดียว โอเคอันนี้ค่อยว่าทีหลังนะ กดบวกเลยครับ ปากนะ skin ผมจะเอาสีผิวอะไรเนี่ย ดำสุดเลยล่ะ เป็นฝรั่งอัปเดต แล้วก็ผมไม่มีนะ ลูกตาก็ดำนะ เป็นฝรั่งอัปเดตเลย <laughs> ฝรั่งอัปเดตเลย โอเคครับ นอนอัปเดตใส่แว่นด้วย รอยดีรอยดี <laughs> ฮ่า โอเค เอาไปเป็นกางเกง ผมไม่เอาเสื้อนะ ฝรั่งอัปเดตต้องใช้กางเกงนะครับ กางเกงต้องเป็นฝักขาสั้นด้วย ขายาวก็ได้ เป็นตัว อัปเดตอัปเดต นี่ครับ นี่ ใส่เสื้อด้วยให้สวย เดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8อันที่8นะ กางเกงอันที่8กางเกงก็ต้องอันที่8 1 2 4 6 ตัวนี้ละกัน โอเค วิธีการกดเซฟก็ง่ายๆ เห็นรูปเห็นไหมครับ เนี่ย ที่มันเป็นสีฟ้าๆขึ้นมา นั่นแหละกดเลย เซฟเสร็จแล้ว แล้วก็รอจนกว่านี่จะดับนะ โอเค เดี๋ยวผม ขอโหลด skin ก่อน ขอโหลด skin ก่อนนะ ดักวินเดอร์ ตอนเอา ผมมีกินบางอย่างแนะนำนะ มี PD แล้วนะ นี่ PD ผมมี skin บางอย่างจะให้คุณดู <laughs> skin วิเฟ่ มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาจากไหนวะ เอาวิเฟ่ PD ครับ เซฟ PD แป๊บนึง กด save ไป รอครับ การที่จะใช้โปรแกรมนี้ได้ครับ เดี๋ยว เขาเป็นเดี๋ยวผมสอนโหลดด้วยนะ เดี๋ยวผมสอนโหลดด้วย การที่จะดู skin ได้ครับ ต้องใช้ MCP Master เอ้ย ต้อง ไม่ใช่สิ ต้องใช้ ES5 Explorer นะ ผมพูดผิด โอเค โอเค มา รอแป๊บนึงครับ โอเค ได้แล้ว โอเคครับ ไป ES5 อยู่นี่ครับ โอเค กดเข้าไปเลย เป็นน่ารักนะ home นะ แล้วก็พออยู่ในหน้า home แล้วนะกดเลื่อนไปที่ SD card นะครับ โอเค แล้วก็เลือกหาไฟล์ครับ ที่เนี่ยไอครับ โย โย อะไรเนี่ยครับ กดเข้าไปเลย ที่ skin ที่คุณแต่งก็มีมากมายนะ เต็มหมดเลย ผมจะเลือกสอง skin นี้ ทำยังไงครับ ง่ายมากครับ โอเค กดเข้าไปครับ สองอันเลย แล้วก็กดตรงนี้ครับ ไอจุดสามจุดนะ แล้วก็เลือกคัดลอกไปที่นะ แล้วก็เลื่อนมาครับ เห็นภาพไหมครับ ภาพ เดี๋ยว นี่ครับ เนี่ยภาพกดไปเลย แล้วก็เลือก ที่ที่คุณอยากไว้นะ ผมจะเลือกเป็น MCP Master เลย โอเค กดตกลงไปเลยครับ กดเคลียร์ทับไปเลย เสร็จแล้วครับ โอเค คุณก็เข้าไปครับแล้วก็ทำได้เลยนะ โอเค มา เดี๋ยวสอน วิธีการโหลด วิธีการโหลดนะ โอเคเสร็จแล้ว กดไปเดี๋ยว เก็บเงินมาแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียว กดผิด เอาแต่งเดสก์ท็อปนะ แต่งเดส แล้วบอก วันเปเปอร์ไม่ได้ เลือกภาพ แล้วภาคเองเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ มันกำลังโหลดนะ แต่เน็ตนี่ก็แป๊บเดียว กดเกือบแล้วเกือบแล้ว กดเลือกภาพไปเลย แล้วก็รอนะมันโหลดแล้วมาได้แล้ว กำลังโหลดนะ อาจจะนานหน่อย แป๊บนึง เดี๋ยวถ้า ไวไฟใช้ไม่ได้ถ้าผมเปิดมันก็วิ่ง นานจัง ไปแล้วว่า ว่ากันนะ เป็นนะครับแบบเดียว แป๊บเดียว นี่ แล้ว นี่ เดี๋ยวแล้วนะ ว้า แกลเลอรี่โอ้ หาตั้งนานกดแกลเลอรี่ไม่ดีกว่า จริงนะ ไหนก่อน อย่า โอ้ยมันนานเกินไปแล้วเดี๋ยวก็ทำดีกว่าเลย ไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวผมลองชื่อเขาใช้ไวไฟแป๊บนึง โอเคมันนานเกินไปละ นะครับโอเคเสร็จแล้ว ต่อไปวิธีโหลดนะ กดเข้าไป Store นะครับ Play Store Play Store นะครับ Play Store จริง โหลดและโหลดและ โหลดไปหนึ่ง ไม่ได้เข้านาน เหมือนเกมนะครับ Play Store เนี่ยไม่ได้เข้านาน ก็เลยนานหน่อย โอเค โอ้ my god เดี๋ยวผมดูกัน ขโมยจาก โอเคครับเปิดเลย ครับ ขนาดดูกันนะ แล้วเขียนตามผมนะ เขียนตามผมเลยนะ เขียนอะไรครับอยู่โอเค กดออกใจเลย โอเคกดเข้าไปใหม่นะ นี่ เดี๋ยวกดไปนะ นี่ครับเขียนไปใหม่เขียนตามผมใหม่นะ T I K Y อ้าว เอ๊ะ โอเครู้แล้วต้องโหลดในเน็ตอย่างเดียว โทษทีผมไม่ได้โหลดเอง ผมไม่ได้โหลดเองอะครับ เพื่อนส่งมาให้ น่าจะโหลดในเน็ตนะ พิมพ์ในเน็ตเลยครับ DIFY นะพิมพ์เข้าไปเลยครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe นะ บ๊ายบาย